น้องครับมาเบิ่งที่เด็ดครับบู๊ยคนหมานครับพี่น้องได้ปลาเต็มกระสอบครับ ใส่พ่อใหญ่เบิ่งเนี่ย
ได้หลาย
โอ้ยพี่น้องครับอ้อตีโทษจนในเกียร์
ไปน้องได้กันล่ำดาบมาน้องนี่เนี่ย
โอ้น้องนี่ละหมานก็มูได้เปิดเบิ่งเนี่ยครับ
น้องนี่เต้นระบำ
อุ้ย บอยพี่น้อง ปาดมีแต่แนวเดียว ไอ้ยา
แน่นอนแน่นอน
กดพลัง
เต็มสอบอาญาครับอ๋อหยิบขึ้นมาเบิ่งเอ้ย
ขอตัวหนึ่ง
ปลาสับประหลาดครับ
จะเอาหน้าไปขัง
อุ้ยอย่าเอาไปปล่อยด้วยครับ
บอกว่าไป
อันตรายแห้งครับ มันกินอันนี้ไข่ปลากินลูกปลา
ของผมก็20กว่าคุณ
เออพี่น้องครับ
ตายผมว่า
ไปหยิบขึ้นมาเบิ่งครับใกล้ๆมั้ง ปลาซัคเกอร์ เต็มกระสอบ <laughs> โอ้ปลาสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
ว่าเป็นไดโนเสาร์
ปาก
เอ้ย
แต่ว่ามันแสบเลย
ครับ
เอาไปเผา
เอาไปเผา
แกะเอาเนื้อมันคือไก่
หนังยิ่งกว่าหนังตุ๊กแก
ครับ เมนูเด็ดคือเอาไปจะไหนกินครับ
เผาแล้วก็แกะเอาเนื้อ
ครับผม
ไปผัดไปกับ
ครับเอาลองเอาไปเฮ็ดกินไหมครับพี่น้องครับ
บ่เห็นร้านมันกินนะเดี๋ยวไปมันปล่อยครับ
บ่แม่นดอกเอาไป
โอ้ยอย่าเอาไปปล่อยครับอย่าเอาไปปล่อย
อย่าเด้อ
เห็นร้านมันว่ามันเคยกิน
ปลาไปน้องได้ก็บ่ได้ปลามื้อนี้ปลาบ่ได้
มันหลาย
กระสอบปุ๋ย
เออเอาไปนี่เมียดีใจครับไอ้นี่ <laughs> ได้ปลาไปตอน
เผาแล้วก็ เขาเอาเนื้อใส่จาน
เอาพี่น้องแบกหลายไพ่สิ <laughs> จัง
น้องได้นี่